สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair ARPG ครับผม วันนี้อยู่กับ Path of Exile สอง แนะนำคอนเทนต์ endgame ชนิดที่ สาม Expedition ชื่อภาษาไทยถ้าเข้าใจไม่ผิดมันคือการขุดสมบัตินะครับ สัญลักษณ์ของมันเนี่ยก็จะเป็น สัญลักษณ์ที่ผมไม่รู้จะอธิบายว่าเป็นยังไงนะครับ แต่เมาส์ชี้อยู่นะครับพอเราเจอ map ที่มีสัญลักษณ์นี้เราก็รู้เลยว่านี่คือ Expedition คอนเซปต์ของคอนเซปต์ของคอนเทนต์คือเราคุยกับนักโบราณคดี สี่ คนนะครับ แก๊งนี้ก็จะไปไล่ขุดสมบัติ รู้ว่าตรงนี้มีวัตถุโบราณอยู่ ให้เราใช้ระเบิดขุดขึ้นมา ประเด็นคืออยู่ข้างสมบัติก็คือหลุมศพคนครับ ศพของ monster พวกนั้นก็ลุกขึ้นมาโจมตีเรา เราจะมาลองดูตัวอย่าง map นะครับ ว่า Expedition ที่เราจะเจอเป็นไง เราจะข้าม Breach ไปนะ ใน map นี้มี Content Breach แต่เราจะไม่สนใจ เราจะโฟกัสไปที่ Expedition เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะวิ่งหา Expedition เจอเคลียร์ออกแล้วเราจบนะครับ เพื่อจะไปดูว่า เอ่อเขา drop อะไร drop มาทำไม แล้วใช้อย่างไรนะครับ Expedition ครับ Expedition โฟกัสกับการหา Expedition ถ้าใครเจอแล้วนะครับ อึบไว้ อึบไว้ เพราะผมมองไม่เห็นนะครับ มีการ lag นิดหน่อยนะ เซิร์ฟฮ่องกงในช่วงค่ำๆตอนที่กำลังอัดคลิปนะครับ ก็จะ lag เล็กน้อย ถือว่าพอรับได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมจะไม่เก็บอะไรเลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาคนดูให้มากที่สุดนะครับ แน่นอนมันควรจะมี time stamp นะครับ ถ้ามันไม่มีแปลว่ายังไม่ได้ทำนะครับ อดใจรอสักครู่ งานเยอะ รบกวนเก็บของด้วยนะครับ map tier สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ อย่าวิ่งข้ามแบบผมเนาะ เก็บด้วย เก็บด้วยนะครับ currency ส่ง currency เก็บด้วย ถามว่าคนที่เขาเล่น Expedition กันจริงๆเขาทำแบบผมไหมไม่นะครับ เขาเก็บทุกอย่างนะครับ นะ อย่าทำแบบนี้นะครับ ไม่ถูก คอนเซปต์อย่างหนึ่งใน Channel นะครับ หลายคนที่อาจจะไม่ได้มาดู stream สดๆ ก็อาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ แต่คอนเซปต์ที่สำคัญที่สุดใน Channel คือทำอย่างที่ผมบอก อย่าทำอย่างที่ผมทำนะครับ เพราะว่า บางสิ่งที่ผมทำมัน มันไม่ไม่สมควรทำนะครับ นะเราเจอ Breach นะครับ ขอบคุณมากนะครับ หา Expedition อยู่นะครับ แต่เราเจอ Breach ละ การันตีไหมครับว่าจะมีคอนเทนต์นี้อยู่ใน map แน่นอน ถ้ามันขึ้นที่ map มันต้องมีนะครับ และจริงๆ node มันใหญ่มาก ไม่ควรจะหายาก แต่ layout ของ map นี้อาจจะกว้างใหญ่ไพศาลสักนิดนึงทำให้นะครับ นับถึงตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ เจอแล้วครับนะสัญลักษณ์รูประเบิดนะครับ node Expedition เนี่ยพอเราเจอปุ๊บมันจะเรียงตัวอยู่ใกล้ๆกัน ทีนี้ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสนะครับ มีอยู่หลักๆอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกคือ Remnant ครับผม Remnant คือไอเสาที่มีประโยคเขียนขึ้นมา ตรงนี้สำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะมีทั้ง upside และ downside upside หมายความว่าทำให้ของที่คุณจะ drop จากการใช้ระเบิด มันดีขึ้น มันเยอะขึ้น มันหายากขึ้นนะครับ แต่ downside ครับมักจะอยู่ด้านบนเป็นสีฟ้าเข้มนะครับ สีน้ำเงินหรือสีเหลือง ซึ่งอาจจะทำให้ build บาง build ตีมอนไม่มีวันตายเลย หลายคนกดระเบิดรัวๆ วางรัวๆ ไม่ได้อ่าน สู้มอนไม่ได้ เกิดขึ้นจากอะไรครับ Monster Immune Cold Damage ถ้า build คุณมีแต่ Cold Damage จบละ Monster Immune Chaos Damage จบละ แน่นอน อันนี้ Monster ตีแรงขึ้น เน้นวางอย่างระวังนิดนึง ทีนี้สิ่งที่เราโฟกัสเราโฟกัสอะไรครับผม เราโฟกัสเสาที่มีรูปแบบนี้ครับผม มีอยู่สาม tier สีขาวครับ เหมือนกับของที่เป็นสีขาวกระจอก สีฟ้าครับผม เหมือนกับของที่เป็นสีฟ้า โอเค สีเหลือง อย่าเล่นมุกนะครับ เหมือนกับของที่เป็นสีเหลือง มันดี เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วเราจะโฟกัสเนี่ย เราโฟกัสระเบิดของพวกนี้เพิ่มขึ้นมา แน่นอนนะครับ การระเบิด node ที่เรียกว่า remnant ที่เป็นเสาพวกนี้นะครับ ก็ช่วยให้ drop ดีขึ้น และไอ้ธงแดงๆนี่ครับ เป็นสัญลักษณ์ว่ามี monster อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ ตัว currency ของคอนเทนต์นี้เราก็อยากจะระเบิดธงใหญ่ ๆ ทั้งหมดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรื่อง tactic การวางระเบิดนะครับ ให้เป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วกัน ว่าคุณจะวางอะไร คุณจะหลบ node ไหน คุณอยากได้อะไรสาระสำคัญก็คือพอเราวางจนครบนะครับ เรากด detonate สัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือ เอ็น พี ซี ที่ยืนเฝ้าอยู่นะครับ จะมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ Gwennen Rog นะครับเอ่อ Dannig นะครับ แล้วก็ Tujen สี่ ตัวนี้จะให้ currency คนละอย่างกัน แล้วเดี๋ยวพอตอนท้ายนะครับ currency เอาไปทำอะไรก็จะต่างกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน พอเราระเบิดนะครับ ถ้าระเบิดไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรจาก skill tree มันก็จะค่อยๆระเบิดไปตาม node ที่นะครับ ว้าว นะครับ ตาม node ที่นะครับคุณวางไว้ตามลำดับเลยนะครับ หน้าที่คุณก็คือการฆ่า monster นะครับ และมากไปกว่านั้นหลายคนอาจจะไม่เคยกดเลยด้วยซ้ำนะครับ ไอ node เสาที่ผมบอกว่าเป็นโฟกัสหลักของเราเนี่ย มันจะมีหีบครับ มันจะเป็น excavated chest เหล่านี้เรากดเปิดนะครับ แล้วก็จะได้ของออกมาด้วย เขาหาอะไรกันครับ แน่นอนเขาหาอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกก็คือ currency ที่เรียกว่า artifact นะครับ หรือ exotic coinage ก็เป็น currency ของ content นี้เหมือนกัน แต่อย่างที่ สอง ที่เขาหาและมีราคาสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะอันที่มี item level เจ็ดสิบเก้า กับ แปดสิบ ก็คือ Expedition Logbook ถ้าผมบอกว่าหนังสือเล่มนี้ราคา ห้าสิบ Exalt คุณจะเชื่อไหมครับคำตอบก็คือ ไม่เชื่อ แต่มันราคา ห้าสิบ Exalt จริงๆ เพราะฉะนั้นหมายความว่าผมยืนระเบิดโง่ๆอัดคลิปตอนนี้มา หก นาที ผมได้มาแล้ว ห้าสิบ Exalt ถ้าผมเอาไปขาย เฮ้ย เงินมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ แต่มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับ ถามว่ามันหาจากไหนล่ะ เรากลับบ้านกันครับ เรากลับบ้านกัน นะครับ ผมก็จะเปิด skill tree ของ Expedition ให้คุณดูนะครับ เช่นเดียวกับที่ผมเปิดของคอนเทนต์อื่น ว่ามันมีอะไรบ้าง และผมอัพอะไรอยู่นะครับทำยังไงถึงจะได้อัพ เดี๋ยววันนี้เราจะลุยกันจนกว่าเราจะอัพได้นะครับ ทีนี้กด Ctrl U ขึ้นมาครับ ใน node ของ Expedition นะครับ ทางด้านซ้าย จะเห็นว่าผมมี แปด แต้มแล้วนะครับ เรามาดู node ที่ผมไม่ได้อัพบ้างว่ามีอะไรนะครับ node แรกบอกว่าระเบิดจะมีแค่ลูกเดียว แต่จะใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ monster ที่ถูกขุดขึ้นมาจากหลุม จะ เลือดลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นะครับการวางระเบิดจะวางได้ไกลมากกว่าเดิม ปกติระเบิดเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆตัว detonate นะครับ มันจะต้องต่อ chain เป็นระยะไป เพราะฉะนั้น node นี้ครับวางง่ายเคลียร์เร็ว ผมชอบมากแต่อัพไม่ได้จริงๆ เพราะต้องบอกว่าถ้าคนที่เคยเล่น Expedition มาจากภาคหนึ่ง แล้วไม่เลือก สี่ node บนเนี่ย ผมว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้ดู node ที่ไม่เลือกก่อนนะครับ node ต่อมาครับบอกว่า increase effect ของ Remnant หมายความว่าอะไรครับ mod ที่เขียนว่า monster จะเก่งขึ้นเมื่อกี้กับของได้เยอะขึ้น จะเพิ่มเอฟเฟกเข้าไปอีก มอนยิ่งเก่งของก็ยิ่งดีนะครับ อันต่อมาครับผม Remnant ใน map มี mod prefix เพิ่มมี suffix เพิ่ม มีเงื่อนไขที่ทำให้ยากมากขึ้น แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ทำให้ดีมากขึ้น อันสุดท้ายครับผม Expedition ใน map นะครับ จะมี Chest Marker เพิ่มขึ้น สาม อัน แต่ Chest จะ despawn นะครับ หมายความว่าระเบิดปุ๊บต้องเปิด chest ปั๊บ ไม่งั้น chest จะหายไป ซึ่ง ตลกใครจะไปอัพนะครับ ถูกปะเพราะเราต้องสู้มอนนะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันก็เลยเหลือ choice แค่ สี่ อันข้างบน ซึ่งผมคิดว่าเป็น best in slot choice เราควรเริ่มอัพจากทางซ้ายก่อน ในความคิดเห็นของผมนะฮะ ทางซ้ายบอกว่าอันแรก map นะครับ มี Runic Monster มากขึ้นก็มี Monster ยากๆมากขึ้นนะซึ่ง Monster Runic เนี่ยก็จะ drop ตัว Currency ของ Content มากขึ้น อันต่อไปบอกว่าเพิ่มจำนวน Logbook ที่ drop จาก Runic Monster นะครับ และ Logbook จะมี สาม mod นะครับ ซึ่ง mod เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ คอนเทนต์เกมนี้คิดง่ายๆ mod ยิ่งเยอะ คอนเทนต์ยิ่งยาก ของ drop ต้องยิ่งดี เพราะฉะนั้น node นี้เนี่ยเพื่อให้เราหา logbook ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยว logbook เอาไปใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน node ทางขวาครับผม เพิ่มจำนวน artifact ที่ drop จาก monster และ Expedition ระเบิด chain จะระเบิดเร็วขึ้น แน่นอนคอนเทนต์จะยากขึ้นนิดนึง เพราะว่ามอนมันกรูเข้ามาฆ่าเราเร็วขึ้น แต่ ตัว artifact เราก็จะได้เยอะขึ้น แต่ที่เราอยากได้คือจริงๆ คืออันนี้นะครับ เพิ่มนะครับมอน rare ของ Expedition ใน map นะครับ node นี้แหละครับที่สำคัญเพราะว่าสุดท้ายแล้วการฟาร์มคอนเทนต์ endgame จริงๆ ในภาค สอง ที่ผมมองถึงคือการ เก็บแต้มคอนเทนต์ให้ครบและเพิ่มจำนวนมอน rare ให้เยอะที่สุดใน map เท่าที่เป็นไปได้ node นี้คุ้มมากๆ ผมเลยแนะนำให้อัพแบบนี้คำถามครับ เราจะได้แต้มพวกนี้ได้อย่างไร ก็ไอ้ logbook เล่มละ ห้าสิบ Exalt เมื่อกี้นั่นแหละครับ ที่เราจะได้ใช้อย่างแรกผมขอเอา currency เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพอจบ logbook แล้วเราจะกลับมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ logbook แต่ละเล่มครับ ไม่การันตีว่าจะเจอบอส วิธีการใช้ครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อ Dannig กด Show Expedition Map เปิด logbook เข้าไป เลือกว่าจะไป map ไหน มักจะมีให้เลือกอยู่ประมาณสอง map ในภาคนี้ เลือกอันที่คุณชอบเข้าไป จะเป็น map พิเศษให้คุณเข้าไปวางระเบิดได้อย่างเดียวนะครับ แน่นอน mechanic ระเบิดเหมือนเดิม มีของ drop มี monster และเวลาคุณฟาร์มถ้าอยากได้เงินคืนนะครับ คุณก็ควรจะวางระเบิดให้ครบ แต่วันนี้ถ้าวางระเบิดจนครบ สิบ กว่า map เราจะใช้เวลาในคลิปนี้เป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำผมจะเปิดดูว่ามีบอสไหมและมีจบครับ เราสู้บอสทุกอย่างจบ สู้บอสก็คือได้แต้ม เพราะฉะนั้นเวลาวางระเบิดครับ mod remnant ก็ยังจะมีอยู่ หมายความว่าไอเสาที่เพิ่มความเก่งให้มอนก็ยังจะมีอยู่ mod เหล่านี้ส่งผลกับบอสด้วย เพราะฉะนั้นระวังดีๆครับในการวางระเบิด อย่าวางระเบิดจนสู้ยากจนเกินไปนะครับ node ต่างๆใน logbook ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าของที่ได้เป็นอะไร สัญลักษณ์แบบนี้ก็แปลว่ามัน drop artifact นะครับ สัญลักษณ์ currency ก็แปลว่ามันจะ drop currency เพราะฉะนั้นวิธีการลงถ้าเราคิดว่าเราเจอบอสแล้วนะครับ ก็คือประมาณตนนะครับว่าเราสู้บอสที่มี mod อะไรได้บ้าง ถ้าคุณเล่น Spark คุณควรจะสู้บอสที่มีทุก mod ได้ยกเว้น immune สายฟ้า เพราะฉะนั้นผมอ่านไหม ไม่อ่าน แต่ concept channel เหมือนเดิมทำอย่างที่ผมบอก อย่าทำอย่างที่ผมทำเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อ่านเลย คุณระเบิดอันนี้ไป fail แล้วนะครับ เพราะว่า immune damage lightning นะครับ แต่นั่นแหละนะครับ ถ้าคุณยังเชื่อคอนเซปต์ใน channel ก็คือทำอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ เราก็จะวางไปเรื่อยๆ แล้ว โอ้โห ไกลไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ วางทับอันเดิมก็ได้นะครับ แล้ววางให้ระเบิดสุดท้ายเพื่อเราอยากให้โบนัสทุกอย่างไปอยู่กับบอสเนาะ เราวางให้ระเบิดสุดท้ายไปอยู่ที่ห้องบอส เพื่อที่จะเปิดประตูบอสออกมา แล้วให้บอสมี boost rarity boost quantity boost ทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม ในคอนเทนต์นี้เราก็จะจุดชนวนระเบิดที่จุดเริ่มต้น แล้วก็ไล่ฆ่า monster เก็บของไปเรื่อยๆ
Die what for? Didn't break a sweat. Garukhan favors me.
พอระเบิดสุดท้ายนะครับ ไประเบิดที่ห้องบอส ประตูห้องบอสก็จะโผล่นะครับ เราก็จะสามารถลงไปชั้นใต้ดิน แล้วเข้าไปสู้กับบอสของ Expedition ในภาคนี้ได้ ซึ่งบอสมีชื่อว่า Olroth นะครับผม หลายๆคนที่เคยเล่นภาคหนึ่งก็จะรู้ว่า Olroth มันเป็นชื่อของของบางชนิดนะครับ มันก็ยัง drop อยู่เหมือนเดิมนะครับ บอสตัวนี้นะครับ damage เป็น Physical Cold เพราะฉะนั้นนะเพิ่ม Resistance Cold มาดีๆ หากัน freeze กัน chill ไว้ก็จะทำให้สู้ง่ายขึ้น เรื่อง mechanic บอสขอไม่ลงรายละเอียดมากแล้วกันนะครับ วิธีการเช็คว่าคุณจะได้แต้มไหมนะครับ ให้เช็คว่าคุณมีแต้มของ Expedition อยู่กี่แต้ม ถ้าคุณมีศูนย์แต้มแปลว่าบอส tier หนึ่งชนะจะได้สองแต้มนะครับ ถ้าคุณมีสองแต้มบอส tier สอง มีสี่แต้มบอส tier สามนะครับ และมีหกแต้มบอส tier สี่นะครับ มีแปดแต้มบอสก็จะเป็น tier ห้า เป็น tier ที่สูงที่สุด ซึ่ง drop unique ประจำตัวชิ้นพิเศษนะครับ เอ่อบอสเก่งขึ้นตาม mod ที่คุณกดมา เพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะถ้าไม่มั่นใจว่าสู้บอสได้หรือเปล่า ก็อาจจะลากระเบิดให้ถึงบอสให้เร็วที่สุดเลย เพื่อเอาแต้มไว้ก่อนนะแต่อย่างที่ผมบอก พอเราค่อนข้างมั่นใจว่าบิวเราเก่ง เราก็จะมาตายที่บอสโชว์คนดูไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็ควรจะจัดการบอสได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรมากๆนะครับ บอสมีสอง phase นะครับ ขออภัยที่ต้อง spoil และนั่นคือ Olroth นะครับ แน่นอนของที่ drop จาก Olroth นะครับ ก็ควรจะเป็นหนังสือและหมวกที่เป็น unique ที่ราคาถูกที่สุดในตัวของมันนะครับ แต่สาระสำคัญไม่ใช่ตรงนี้ สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่พอคุณฆ่าบอสได้แล้ว คุณก็จะได้แต้ม Expedition นะครับ เอาไปอัพคอนเทนต์ Expedition ของคุณให้มัน juicy ขึ้น เวลาคุณเจอคอนเทนต์นี้ใน map ไม่ว่าจะเอา logbook ไปขายเพื่อให้คนอื่นอัพเลเวลได้ หรือว่าเอา logbook ไปลงเองเพื่อล่าบอส ล่าไอเทมประจำตัวบอส แล้วแต่เลยว่าคุณชอบวิธีไหน แต่ผลลัพธ์ทางตรงนะครับ เราต้องมาพูดถึงกันนิดนึง ผลลัพธ์ทางตรงของคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Expedition เนี่ย มันคือ Currency ทั้ง สี่ ชนิดนี้ ซึ่ง currency ทั้ง สี่ ชนิดเนี่ยเราจะเอาไปใช้กับ เอ็น พี ซี แต่ละตัวนะครับ ขออนุญาต sell item ที่ติดมาก่อนนะครับ ไม่แย่นะ โอเค นะครับ เอ็น พี ซี แต่ละตัวนะครับ Dannig นะครับ จะเป็นร้านหลักนะครับ ใช้ currency ของตัวมันเอง ชื่อว่า Sun Artifact ในการซื้อ currency ย่อยของ เอ็น พี ซี อีก สาม ตัว ถ้าใครรู้จัก mechanic การ craft จาก เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Rog ในภาคหนึ่ง ภาคนี้ปรับให้ เอ็น พี ซี ทุกตัวใช้ mechanic การ craft เดียวกันหมดเลย โดยที่ของจะแยกออกเป็น สาม ประเภท อาวุธ ชุดเกราะ และเครื่องประดับนะครับ โดยที่ เอ็น พี ซี แต่ละตัวจะมีของแต่ละกลุ่มนะ Rog จะเป็นอ่าเครื่องเอ่อเครื่องป้องกันนะครับ ก็คือชุดเกราะนะครับ เราสามารถใช้ Exotic Coinage รีเพื่อเปลี่ยน base item ได้นะครับ หน้าตาไอเทมที่เห็นอยู่จะเป็น base ตั้งต้นให้เราใช้ในการ craft ผมขออนุญาตใช้ Currency กับ เอ็น พี ซี ที่ผมคิดว่ามีประโยชน์และ craft ง่ายสุด ซึ่งตัวนั้นก็คือ Tujen นะครับ Tujen จะเป็นเครื่องประดับ เวลาเรารีครั้งหนึ่งจะมีเครื่องประดับสุ่มมาโชว์เรานะครับจำนวนชิ้นแตกต่างกันออกไปนะครับ ผมก็จะรีหาเครื่องประดับที่ผมคิดว่าน่าสนใจ และ base item roll มาค่อนข้างสวย รีจนกว่าเราจะเจอถ้าเราเจอนะครับ ปกติการ craft ใน part นี้เนี่ยมันได้จำนวนครั้งน้อยกว่าในภาคหนึ่งมากๆ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ craft กับไอเทมที่เป็น rare อยู่แล้ว เพื่อจะได้มีจำนวน mod เยอะๆ จริงๆ อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ แต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตไปต่อจนกว่าจะเจออันที่ดูดีจริงๆ แล้วกัน เพราะเรามีตัวรีค่อนข้างเยอะนะครับผม Mana Regen Int Accuracy ไม่แย่นะครับ Spirit Max แหวน Evasion เข็มขัดไม่น่าสนใจ แหวน Rarity Max Energy Shield นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ หลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่า ฮะ และนี่คือรางวัลทั้งหมดของคอนเทนต์นี้หรอ มันคุ้มยังไง คำตอบก็คือถ้าคุณไม่มีความสามารถพื้นฐานในการ craft นี่เป็นคอนเทนต์ที่คืนทุนน้อยที่สุดเท่าที่คุณจะเลือกลงได้ มี Dex Int Strength นะครับ แน่นอนมีบิวที่เล่นตาย stack นะครับ เพราะฉะนั้นแหวนอันนี้ไม่ได้ดี แต่ก็พอจะใช้ได้ พอเรากด buy มานะครับ เราจะเริ่มกรรมวิธีการ craft ทันทีนะครับ กรรมวิธีการ craft มันจะบอกว่ามันจะทำอะไรต่อไป มันให้เราเลือกได้ สอง วิธีว่าเราจะเอากรรมวิธีนั้นไหม เช่นตอนนี้มันบอกว่ามันจะเปลี่ยน prefix ทั้งหมด เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือ prefix suffix ถ้าคุณไม่รู้ mod ที่เรืองแสงสีส้มคือ mod ที่มันจะเปลี่ยน หรือ mod ที่มันหมายถึง ตอนนี้ครับมันบอกว่ามันจะ roll cold damage กับ evasion ออก สุ่มเป็นอย่างอื่น อาจจะได้ mod เดิม อาจจะได้ mod อื่น ไม่รู้เอาไหม ถ้าเอาจ่าย สอง ถ้าไม่เอากด skip แต่คุณไม่สามารถ Skip ซ้ำกัน สอง รอบได้นะครับ และการ craft ครั้งต่อไปจะใช้ Relic หรือว่าตัว Artifact มากขึ้นถ้าคุณกด skip นะครับผมมองว่า Cold Damage ไม่สำคัญ Evasion ไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นผม reroll ครับผม ได้ Evasion เหมือนเดิมกับ Chaos Damage ขยะเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือบอกว่าจะ reroll mod นะครับ เลขเท่านั้นนะครับของ mod หนึ่ง mod ไม่มีปัญหาครับ re ไปนะครับ reroll prefix อีกรอบผมคิดว่าดีครับผม re ได้ Max Mana กับ Phys to Attack ผมคิดว่าไม่แย่นะครับ reroll เลขของ prefix ไม่เป็นไรนะครับ reroll prefix อีกรอบดีไหม และในขั้นนี้สังเกตนะครับ มีคำต่อมาหลังจากคำว่าอัปเกรด หมายความว่าการ craft นี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของแหวนนี้แล้ว เราจะต้องเอาแหวนสภาพนี้เลย ซึ่งผมว่ามองว่าดูดีมากนะ Strength tier เจ็ด Dex tier เจ็ด Int tier ห้า ตาย stack ก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าข้างบน re แล้วได้เป็นเลือด หรือ mana หรือ Rarity ผมคิดว่าดูดีนะครับ ผลสุดท้ายออกมาเป็น Add Fire กับ Add Phys ไม่ใช่ mod ที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แต่เราก็ได้แหวนมาวงหนึ่งซึ่งหน้าตาก็ไม่ได้ดูแย่มาก ใช้ความรู้เรื่อง base item เรื่อง tier item ในการ craft ค่อนข้างเยอะ หมายความว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณจะหากำไรจากคอนเทนต์นี้ได้ค่อนข้างน้อย ถ้า craft โดยที่ไม่รู้ว่า mod อะไรอยู่ tier ไหน mod อะไรคือ tier ที่ดี mod อะไรคู่กับ mod อะไรคำแปล คือถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่แล้วรู้สึกว่าตัวเองชอบฟาร์ม Expedition คำแนะนำของผมคือให้คุณเอา currency พวกนี้ไปขายนะครับ เอา currency พวกนี้ไปขายที่ Alva Currency Exchange นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดขายได้ทั้งหมด Exotic Coinage เนี่ยแลกเป็นเอ่อ Exalted Orb ได้นะครับ ราคา หนึ่ง อันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก Exalt ก็ขายทิ้งไปเลยไม่ต้อง craft เอง หรือจะลอง craft เองเพื่อฝึกทักษะการ craft ก็ได้ แต่นั่นคือผลลัพธ์โดยตรงที่คุณได้จากของที่ drop จาก Expedition และนั่นคือ Expedition หนึ่งศูนย์หนึ่ง พื้นฐานการขุดสมบัติเบื้องต้นสำหรับ PoE สอง วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ